ชักว่าวแคมป์2 at เลอนามาแล้วจ้า ขอเชิญทุกท่านร่วมงานกุศลบันเทิงกับพวกเราทีมเลอนา ในงานชักว่าวแคมป์2พบกับการออกบูธร้านค้าอาหารต่างๆ จัดแคมป์ตั้งแคมป์และศิลปินมากมายนำโดยตุดนาคร
วันว่างเดือนห้าทงบันนอก ยังมีเพลงบอกทอกหัวใด
ซีเกมวังปริงบลู
เอ้เรื่องงานมันเย็นว่าอีเต้นในร้อยทีค่ำคืนนี้ ให้มันได้แรงออก ให้มันได้แรงออก
เซาพาราไดซ์
พศ2504บ๊อบมาเลยมาเที่ยวเกาะพะงัน
ทิวจาโป
พ่อมึงมันโยบายพ่อแม่สร้างหายไม่ทำก็มีใช้พ่อแม่มึงร่ำรวย
วงจำไหล
ผืนน้ำกว้างไกล มองออกไปสุดขอบฟ้า
พร้อมเพื่อนพ้องศิลปินอื่นๆ อีกมากมาย เริ่มต้นที่ 9 บาทจบที่ 9 บาทค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนำไปมอบช่วยเหลือให้กับผู้ป่วยติดเตียง และมอบให้โรงเรียนในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งและใกล้เคียง 5 เมษายนนี้ชักว่าวแคมป์2ณโคกเหรียงอำเภอคลองหอยโข่ง บัตรราคา 150 บาท สนใจทักเพจเลอนา หรือโทร 083 658 2124 แล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆ
กำเนิดในท้องทะเล